สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับสงวนศักดิ์ครับ วันนี้ผมพาพี่เพื่อนๆครับ อันนี้มาชม เหรียญหลวงพ่อรวยครับ รุ่นซื้อที่ดินครับ อันนี้สร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ องค์นี้ก็จะจะไม่ทันหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมพร้อมกันครับ ว่าสวยงามแค่ไหนนะครับ หลวงพ่อรวยครับ เป็นองค์หลวงพ่อนั่งพนมมืออยู่นะครับ เหมือนปลุกเสกครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ เรามารับชมไปพร้อมกันครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับพี่เพื่อนๆครับ วัดตะโกครับอำเภอภาชี พระนครศรีอยุธยา ด้านบนจะเขียนว่าหลวงพ่อรวยครับ ภาษาติโกครับ หูเหรียญจะเป็นคล้ายๆตะไก่นะครับ เหมือนหลวงพ่อท่านนั่งปลุกเสกอยู่นะครับ เหรียญนี้สวยมากเลยครับพี่เพื่อนๆครับ ราคาที่เช่าหาเป็นมือกันก็น่าจะอยู่หลักร้อยครับผม หลักร้อย น่าจะหลักร้อยนะครับ ไม่ ยังไม่ราคาไม่แรงมากครับ พี่เพื่อนๆท่านไหนชอบอะไรเงี้ย อยากเช่าหาเก็บอย่างเงี้ยครับ ผมผมไม่แน่ใจว่าที่วัดจะมีหรือเปล่า องค์นี้ผมผม ได้จาก พี่ชายที่รู้จักกันมาครับ แกให้มาครับ เผื่อให้มารีวิวดูอะไรเงี้ยครับ รุ่นซื้อที่ดินครับ ด้านล่างก็จะเขียนเป็นพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ อันนี้โค้ดนะครับ โค้ดจะเป็น หนึ่งสองสอง ศูนย์ห้าหกครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างกันสักนิดนะครับ ไม่รู้จะชัดหรือเปล่านะครับ โทษทีนะครับ ด้านข้างเหรียญก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างผมต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ชัดครับ แต่เหรียญ เงา สวยเลยครับ คือบล็อกเขาทำมาได้สวยนะครับ สวยมาก มียันมี รวยเก้าเก้ารุ่นซื้อที่ดิน เรื่องจำนวนการสร้างเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นแสนนะครับ น่าจะเป็นแสนเหรียญ ด้านข้างนะครับ หลวงพ่อรวยครับพี่เพื่อนๆครับ รุ่นซื้อที่ดินครับ ปีสองห้าหกสามครับ อันนี้เป็นกล่องนะครับพี่เพื่อนๆครับ สวยดีครับ ใครมีใครสะใครมีสะสมไว้ก็ ดีเลยครับ หลวงพ่อรวย คลิปนี้ประมาณนี้ครับพี่เพื่อนๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ